천진난만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳐 나 지쳐 나 매일
ลงมาอย่างหง ลมมาอย่างพัง ไปปลูกผมไหมชะนี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลวิภาวดีแล้วนะคะ
แล้ววันนี้เราก็เจอกับโคหน่วยหัวเธอโคหน่วยหัวเธอ
วันนี้จะเป็นวันที่เราหัวไม่เถิกแล้ว
ดีใจปะ
ดีใจมาก ได้จะไม่ทำให้มันแคบนะ เพราะมันจะเป็น signature ของได้มันจะหาย
นึกว่าแบบดูหนังจีนอะเผ่าแมนจูอะ
ดูการแต่งตัวไม่เหมือนชาวฮั่นและไม่เหมือนชาวแมนจูด้วย
หมอไอ้นี่นาบัว ถ้าเกิดใครที่มาจอดรถข้างหน้านะคะ เดินเข้ามาทะลุมาเลย เดินตรงมาก็จะเจอกับ V Design คลินิกเวชกรรม คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดจะมาผ่าตัดวันนี้คือต้องนอนมาให้เต็มอิ่ม ทานอาหารอิ่มมาเลย เพราะว่ามาถึงปุ๊บเราจะต้องกินยา แล้วก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่สามารถเปิดข้างหน้าได้ง่ายๆนะคะ นี่คือคุณหมอของเรานะคะ คุณหมอนั่งรอเราตั้งแต่6:30นะคะเนี่ยนี่คือคุณหมอเบิร์ดนะคะ ส่วนนี่คือพี่นุ้ย
ฮัลโหล
ท่านประธานนะคะ
ท่านประธาน
ท่านประธานใครอยากทำอะไร
อยากทำอะไรที่ทำให้ได้ทุกอย่างปลูกผมคิ้วปากขนตาศัลยกรรม aesthetic ทำได้ทุกสิ่งอันยกเว้นแปลงเพศไม่ทำ
โอ้โห นี่ตากล้องได้กำลังคิดอยากจะแปลงอยู่พอดีเลย ตอนนี้เราก็เข้าไปฟัง consult พร้อมกัน แล้วถ้าเกิดว่าใครมีปัญหานะคะ คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างมาถามเลย คุณหมอยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ค่าปรึกษาประมาณ200,000แค่นั้นแหละ มาตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มานั่งอยู่ในห้อง consult อยากรู้อย่างได้อย่างเงี้ยคุณหมอถ้าเกิดติดไว้มันก็รู้สึกว่าสวยแล้วนะ รู้สึกว่าสวยแล้วนะ รู้สึกว่าสวยแล้วนะ
ที่เคยเห็นได้มาตลอดที่เห็นสวยๆนี่คือจริงๆแล้วคือแบบ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เฮ้ยเขาเรียกมุมกล้องคนเรามันต้องแบบ touch up
ต้องมีมุมกล้องที่สวยขึ้น
งั้นเดี๋ยวเบิร์ดเล่าหลักการนิดเดียวก่อนให้ฟังหลักการปลูกผมของผู้หญิงเนี่ยค่ะก็เหมือนผู้ชายเนาะคือเราเอาเป็นผมที่เราเชื่อว่ามันแข็งแรงที่สุดคือผมที่อยู่ถาวรแล้วก็ไม่ร่วงไปตามวัยคือผมบริเวณด้านหลังเนี่ยมาปลูกบริเวณอื่นที่เราต้องการแทนแต่สิ่งที่แตกต่างกันของผมผู้หญิงกับผมผู้ชายคือของผู้ชายที่เราเห็นทั่วๆไปเราจะปลูกเป็นผมสั้นๆเป็นต่อๆถ้ามันขึ้นมาเนี่ยบางทีเราบอกไม่ได้ว่ามันจะโค้งไปทางนี้ทางโน้นทางนั้นเพราะฉะนั้นเทคนิคของผู้หญิงต้องพิเศษขึ้นมาคือเราต้องใช้เป็นผมยาวที่ค่อนข้างประมาณสัก 2-3 นิ้วที่เห็นความโค้งแล้วมาปลูกเลยเพื่อที่หมอจะเล็งผมทุกเส้นเนี่ยให้ได้ความโค้งไปตามรูปหน้าซึ่งผมที่มันจะขึ้นมาจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตามรูปที่เราวางไว้ตั้งแต่แรก
ประเด็นที่แบบว้าวนั่นเลยก็คือคุณหมอเบิร์ดเนี่ยเป็นคนนั่งปลูกผมเองทุกเส้นปลูกผมเองทุกเส้น
คือทำเองทุกอย่างจริงๆเพราะว่าตอนที่ได้ทำได้จะรู้เลยว่าคุณหมอทำเองเพราะคุณหมอจะทำไปด้วยคุยไปด้วยเราก็จะเห็นการปักของคุณหมอบอกเลยว่าคุณหมอชำนาญจริงๆอะคือดูนะอันนี้คือไม่ได้โม้จากเป็นหลวงพี่จริงๆอะดูเนี่ยตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวดูรูป before คือเหมือนบาดคว่ำพระและคว่ำลงมา
คือมันไม่มีเลย
โลนๆอะ
แล้วคุณหมอ อย่างปลูกผมไปเห็นเพื่อนเนี้ยค่ะทำแล้วต้องพักฟื้นด้วยเพราะมันเป็นตอแดงๆเป็นมีเลือดซิบๆอย่างของด้ายเนี่ยต้องพักฟื้นไหมเพราะเป็นคนแบบงานแน่นมาก
คือว่าตอนนี้เนี่ยค่ะเทคนิคที่เราทำปัจจุบันเนี้ยน้องด้ายเนี่ยสามารถที่จะทำงานต่อได้เลยทันทีคืออาจจะเว้นสักวันหนึ่งเนาะแล้วก็ทำงานได้เลยโดยที่ไม่ต้องพักฟื้นเพราะฉะนั้นจริงๆถามว่าพักกี่วันอาจจะพักแค่เย็นนั้นแล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ยหนูสามารถไปข้างนอกได้แต่ขอให้อยู่ที่อากาศเย็นๆให้เลือดไม่ออกมันจะได้แบบไม่ดันผมออกมาหลังจากนั้นคือชีวิตปกติค่ะมาสระผมที่เราอีกครั้งหนึ่งเราก็จะสอนให้ว่าหนูต้องสระผมยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยของน้องด้ายคือเท่าที่ดูคือหน้าผากสูงไปหน้าผากสูงไปพอที่อยากจะถามคือมีปัญหาเรื่องหน้าตรงนี้กว้างหรือเปล่าคะ
มีค่ะคุณหมอคือเป็นคนที่แบบถ่ายรูปหน้าตรงไม่ค่อยได้
เดี๋ยวจะแก้ตรงนี้ให้เล็กลง
มันแก้ได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิคะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงเนี้ยทุกคนจะเข้าใจว่าจะไปตัดแบบจะไปตัดกล้ามตัดกระดูกอะไรอย่างงี้แล้วมันจะหายจริงๆแล้วคือบริเวณนี้เป็นบริเวณที่คุณหมอศัลยกรรมพลาสติกเขาตัดไม่ได้เพราะข้างล่างมันมีเส้นเลือดเส้นประสาทเยอะมากเพราะฉะนั้นส่วนนี้เขาจะยุ่งไม่ได้เลยวิธีแก้มีแค่อย่างเดียวคือปลูกผม
ปลูกผมนั่นไงนี่คือเราไม่เคยรู้มาก่อนนะเราเอะอะคือหน้าใหญ่จะไปตัดอย่างเดียวหั่นอย่างเดียว
ทีนี้ขอน้องเส้นด้ายคาดผมให้ได้นิดนึง
ไม่อยากจะเปิดเลยค่ะหมอพรามพราม ก็ดูหน้าหมอดิ
เห็นสวย
นี่แหละ
ของ
อยู่กับได้มา 28 ปี
ได้เดี๋ยวขอวัดนิดนึงนะ
คุณหมอต้องเดินอ้อมมาวัดไหมคะ
เกลียดลุกค่ะเหนื่อยเกลียดลุกค่ะเหนื่อย
ยื่นหน้าไปหา
หน้าสัดส่วนที่เขาบอกกับพอเหมาะค่ะตรงบริเวณคางถึงจมูกจมูกถึงคิ้วคิ้วถึงหน้าผากมันต้องสมดุลเท่ากันอย่างตรงเนี้ยเราก็จะวัดแล้วก็ปึ๊บ
นี่จะบอกว่าพวกรุ่นพี่ที่แบบมาเงี้ยกลับไปแล้วปังทุกคน คุณหมอที่บอกว่ากินยาปลูกผมที่เขาว่าทำให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อมจริงป่ะคะ
ยาปลูกผมที่ใช้ในผู้ชายนะคะจริงๆก็คือใช่แหละใช่ในหมายถึงว่าในรายงานนะจริงๆเราเจอแค่ 2% ไหมซึ่งถ้ามันมีเนี่ยค่ะหมายถึงว่ามันมักจะเกิดในช่วงเดือน2เดือนแรกอย่างช้าสุดเลยภายในปี2ปีแรกแล้วถ้าเกิดรู้สึกว่ามันมีอาการหยุดกินยาก็หายเราคงไม่คิดว่าเราเป็นคนโชคร้าย2คนนั้นปะ
คือคนโชคร้าย2คน
นั้นที่ไว้คือคนที่โชคร้าย2คนนั้น ใครอ่ะบี
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ถูกได้จริงๆป่ะ
มันบอกว่าเล็กลงมันบอกว่าเล็กลง
โอ้โห
โอเคให้น้องไปวัดกราฟกันนะคะ
เดี๋ยวไปสระผมกัน ผงชูรสกินผงชูรสแต่ก่อนเด็กๆแม่จะบอกว่ากินผงชูรสจะทำให้หัวล้านมันจริงป่ะคะ
เพราะจริงๆแล้วคือหลักการนะคะผงชูรสไม่ทำอะไรสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ผมมันขึ้นมาดีก็คือสารอาหารที่ร่างกายของเรามันมีในการสร้างผมมากกว่าซึ่งมันจะมีอยู่ในพวกแบบอะซิงค์ไบโอตินก็คือแบบน้ำไบโอตินอยู่ในไข่ขาวอย่างเงี้ย
ฉะนั้นก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราเข้าใจผิดกันมาแบบรุ่นลูกสู่รุ่นหลานเนาะ
จริง
ป่ะเดี๋ยวเราจะไปถอนแล้วก็ปลูกกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะคว่ำหน้าลงตรงนี้แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราต้องกินยาก่อนยาก็จะประมาณนี้นะคะคิดว่าเป็นวิตามิน ยาไม่ลงคอ เขามีนมให้จับด้วยนะเห็นปะมันจะเจ็บ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่เจ็บคือมันเป็นปากกาเล็กๆที่แบบฟูดเข้าไปดึงเอารากผมออกมาปักอยู่ตรงหน้าเราแล้วคือไม่มีเลือดมีอ่ะคือมันต้องมีอยู่แล้วแหละแต่มันการปักมันน้อยไม่มีเลย มันติดผิวแล้วมันจะโคนไม่ได้
นี่ก็กำลังจะมาปลูกผม
อยู่กับเราตลอดชีวิตอะ
เข้าไปเอาทีละโคนทีละ ล้านอะที่10 ล้าน สบายมากเลยไม่เจ็บเลยอ่ะใครบอกว่าเจ็บหรือไปขีดหนีบมัน ได้ค่ะ หลังจากที่เราดึงผมตั้งแต่บ่ายโมงใช่ไหมคะคุณหมอ แล้วเราก็เพิ่งเสร็จตอน สองทุ่มครึ่ง แล้วตอนนี้เราก็จะมาปักหัวกันแล้วค่ะ ได้เสร็จก็ประมาณตี 3ค่ะ ทั้งวันแล้วเนี่ยพี่ๆก็อยู่กันให้กำลังใจกัน 7 8 9 คน สนุกค่ะไม่ต้องห่วง ชิล นี่ขนาดยังไม่ได้คลอดนะ ต้องให้แฟนมาอยู่ข้างๆเลยอ่ะ ก็เลย เป็นด้า
อะไร
ยังไม่ตายใช่ปะ
หมอบอกอ้าวคุณโทษค่ะฉีดผิด
เราต้องกั้นหายใจไหม
ทำไมต้องเอาตุ๊กตามาก่อนเลยอ่ะ
ก็ได้ติดอันนี้ นี่นะคะ เราทำกันมา 2 ชั่วโมงใช่ไหมคะหมอ ได้หัวตรงนี้เราก็จะกลับบ้านในแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ พวกแกดู โอเคต่อเลย ตอนนี้นะคะ ตี 4:30เสร็จ เย้ ปรบมือพวกพี่ๆกับคุณหมอค่ะ เราทำลายสถิติตี 4:30อันนี้เราไปไงต่อคะ
ไปสระผม
ไปสระผมเราจะมาดูไลฟ์ผมนะคะ ที่ทุกคนความน่ารักไปมากกว่านั้นคือพี่ไหวนะมาพร้อมกันแล้วก็อยู่จนจบ ตอนนี้จะตี 5แล้วเห็นว่าเขินอะไร เห็นไหมเราก็จะ happy อย่างนี้นะ ใจเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่บาตรกันนะคะ ใส่บาตรกันนะคะเหมือนได้ชีวิตใหม่ไงก็ต้องแบบทำบุญด้วยก่อนจะสวยไปตลอดกาล เป็นตรงแบบนี้ไง ไม่เอาห้องผ่าตัดแล้วว่ามันกินเลยเป็นมื้อเช้า
นี่ก็คือมื้อเช้าของได้นะเพราะว่าได้หลับไปแล้ว
ใช่หมอยังไม่หลับพี่ยังไม่หลับ
นี่นะคะก็คือแบบบริเวณด้านหลังที่เราเอาผมไป มองไปก็ไม่เห็นเนาะเดี๋ยวได้กลับไปก็ไดผมเลยปกตินะข้างหลัง ให้ดูว่าแผลมันเป็นยังไง มันจะเป็นรูเล็กๆเล็กๆที่แซมเข้าไปในผม ไม่ได้โกนเป็นแถบหรือว่าอะไรนะ ก็คือทุกจุดอะค่ะ มันก็จะแซมเข้าไปหมดเลย
เรียบร้อยคุณหมอไม่เจ็บเลยอะรู้สึกแบบตึงๆนิดหน่อย
เดี๋ยวพอยาชามันหมดฤทธิ์ก็อาจจะรู้สึกสั่นอีกนิดนึงค่ะ แต่ว่าเราก็จะมียาให้กินอ่ะเดี๋ยวให้ดูยากันดีกว่า มันจะมีตัวยาสำคัญแค่3ตัวยาฆ่าเชื้ออีก2ตัวที่สำคัญ ยาลดบวม ดูดิเราอยู่กันจนฝั่งตรงข้ามเปิดไฟอีกแล้ว
อยู่จากสว่างเป็นมืดแล้วก็สว่างอีกรอบนึงเอาเป็นว่าวันนี้เราต้องรีบกลับไปแล้วเพราะว่าสอต้องไปทำงานต่อโอเคขอบคุณหมอมากเลย นี่นะคะ หลังจากที่เราออกจากห้องผ่าตัดมา 6:30 ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มไม่ถึง 1 วัน ได้อาบน้ำล้างหน้าก็ออกมาทำงานต่อ นี่เพิ่งทำงานเสร็จนะจ๊ะ ให้ดูลายผมนี่คือผมจริงโคตรสูงเลย เนี่ยนี่คือผมที่ปลูกออกมา ที่สำคัญนะแก คือหมออะเลือกลายผมได้เป๊ะมาก เลือกลายผมได้เป๊ะมาก คืออะไรรู้ไหมผมเส้นแข็งเอาไว้ข้างในแล้วผมเส้นอ่อนเอาไว้ข้างหน้า เพื่อให้ผมที่มันเกิดขึ้นมาน่ะมีความเป็นธรรมชาติสูงที่สุด ดูความไหลนะคะ ตรงเนี้ยคือเป็นตรงที่แบบใส่เสื้อผ้าถอดเข้าถอดออกมันก็เลยแบบว่าหลุดหน่อยแต่ว่าคุณหมอบอกว่าไม่เป็นอะไร เพราะมันมีการฝังซิลไปแล้ว แล้วก็ขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นขนเล็กๆทำผมได้ปกติสระผมได้ปกติ แต่แค่อย่าขยี้ให้มันหลุดก็พอไดได้ปกตินะคะ ทุกคนนี่เราเพิ่งมีเวลากลับมาหาหมอนะคะ ในรอบกี่เดือนคะ
5 เดือนค่ะ หลังจากที่ทำผมให้น้องไปนี่ไม่เคยเจอหน้าน้องอีกเลย แต่นัดมา10 รอบมาก แบบเทตลอด แบบเทตลอด
<laughs> ไม่ได้เท คืองานมันเข้าไงได้ไปเป็นคน schedule ที่แบบไม่นิ่งไงเลยต้องแบบเฮ้ยเอาปุ๊บปั๊บมา
แต่ว่าคือดูใต้ตาม IG ตลอดค่ะ ที่ล่าสุดที่ได้ไปทะเลมาใช่ไหมคือแอบมอง
ใช่
เฮ้ยหัวน้องมันมีผมแล้วนี่หว่ามันดูขึ้นเนาะเอ๊ะหรือว่าตอนนั้นฉันแบบฉันเล็มผมน้องทิ้งไปมาถึงขั้นต้องกลับไปย้อนดูรูปอะว่าแบบตอนที่ก่อนทำได้เป็นยังไงแล้วก็แบบเดิมเธอไม่มีผมเลยสักเส้นจริงๆด้วย
ค่ะ
ขึ้นดีมากคิดว่าอาจจะเป็นที่ผิวด้วย แล้วก็อาจจะเป็นสารอาหารในร่างกายด้วยค่ะ ที่มันเพียงพอที่ทำให้สร้างผมได้ดีได้เร็ว
เป็นคนผมแข็งแรงแต่ปลายผมเสีย คือแข็งแรงแค่ครึ่งนึงแล้วอีกครึ่งปลายก็เสียตอนนี้กำลังบำรุงอยู่ ไม่เป็นไรเราโฟกัสที่มันเกิดใหม่หน้าผากเข้ามาดูนะคะ
ใช่ใช่ ปกติแล้วอะค่ะ หลังจากปลูกผมอะในช่วง 1 เดือนแรกจะเป็นช่วงที่สเต็มเซลล์เรามันฝังตัวลงไปบนผิวหนังใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะผลัดไอ้ตัวผมเดิมที่เราฝังลงไปเนี่ยออกไปก่อน แล้วมันจึงขึ้นผมจริงที่เดือนที่ 4 แล้วก็ขึ้นประมาณสักเดือนละ 10% ซึ่งของได้เนี่ยถือว่าขึ้นค่อนข้างเร็ว แล้วก็นั่นมาเพราะนี่จริงๆเดือนที่ 5 มันควรจะขึ้นแค่ 20% เอง แต่มันก็จะมีคนที่ขึ้นเร็วขึ้นช้า แล้วก็อยู่ที่เทคนิคด้วย ถ้าเกิดเราแบบถนอมผมมากมันอาจจะขึ้นดีขึ้นมีการดึงผมฉันก่อนตอนนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ที่จะเล่าให้ฟังว่าตอนแรกหมอปลูกให้แน่นมากเลยใช่ป่ะทีนี้พอหน้าผากมันบวมมันเลยดูแคบได้ก็ตกใจกลัวหน้าผากแคบโหงวเฮ้งเสียได้แอบถอนเว้ยถอนวันที่4สุดท้ายแล้วผมไอ้ตรงที่ถอนไปก็ขึ้นงงมากเลย4วันติดแล้วอะเซลล์ผมอะ
ผมมันอาจจะไม่ยอมให้ถอดไปง่ายๆ ไม่มีเลือดใช่ไหมคะคือถ้าเกิดมันไม่มีเลือดไม่มีเนื้อเยื่อออกมาค่ะส่วนใหญ่มันก็คือเป็นแค่แกนผมที่มันพร้อมจะผลัด
ได้ถอนออกมาไม่มีเลือด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆว่าได้ผมขึ้นแบบหนาอย่างที่คุณหมอพูดจริงๆไหม
คือจริงๆมันก็จะหนาได้อีกเนาะเพราะจริงๆผมที่ขึ้นมาอันนี้มันคือผมเส้นที่มันยังเป็นเส้นเล็กๆเส้นอ่อนๆอยู่เลยอะค่ะพอมันยาวแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะยาวเหมือนผมข้างหลังที่เรามัดขึ้นไปได้เลย
อย่างของคุณหมอนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้หมอก็คือปลูกมาเหมือนกันประมาณ2 ปีแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ที่เห็นเป็นผมเหมือนเป็นเส้นๆที่ดำกว่าเส้นอื่นเห็นไหมเป็นแนว
เนี่ย ตรงเนี้ยคือเนี่ยเห็นไหมเป็นยาวๆอย่างนี้เลยค่ะคือผมได้จะยาวอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยที่เพิ่งขึ้นน่ะมันจะยาวอย่างนี้เลยแล้วเราสามารถรวบไปได้เลยพรามพราม วันที่ผ่าตัดไปใช่ไหม story จีแตกมากแล้วหลังจากนั้นที่แบบได้ไปงานแต่งกับเพื่อนแล้วได้แบบเกล้าผมครั้งแรกเชี่ยเชี่ยคือแบบหน้าเปลี่ยนแล้วมีไรผมมาแล้วแบบหน้าผากไม่ล้านแล้ว
เหมือนผูกตรงนี้ให้ด้วย ที่มันโค้งๆนิดนึงเนี่ยพอตอนมันยาวไปมันก็จะแบบโค้งไล่ไปกันเองนะคะให้ดูทิศทางว่าจริงๆคือแบบนี่คือมันโค้งตามที่เราเคยวางไว้ตอนแรกเลยพอมันขึ้นมาอันใหม่มันก็จะขึ้นมาตามทิศทางเดิมของมัน
อันนี้คือสาบานว่าไม่ได้ทำอะไรหลังจากที่หมอผ่าตัดไปเลยสระผมปกติทั่วไปเลยอาทิตย์แรกที่เขาห้ามสระผมแต่เดือนแรกได้ก็แบบพยายามไม่ค่อยขยี้แค่แบบใส่น้ำแล้วก็ทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยกลัวผมที่มันปักลงไปแล้วมันหลุดไงหมอมีการันตีนะถ้าปลูกเราไม่ขึ้นหมอปลูกให้ใหม่เลย
ใช่
แล้วนี่คือผลงานของคุณหมอนี่แหละตามนั้นทุกคนเอาเป็นว่าโปรโมชั่นเดี๋ยวเราติดตามในใต้คอมเมนต์นะคะหรือว่าใครที่สนใจเดี๋ยวเราจะมาให้เลยนี่ที่โรงพยาบาลวิภาวดีคลินิก Vdesign คลินิกหรือว่า Vdesign Hair Center ที่นี่มาได้เลยครบวงจรแล้วก็คุณหมอเก่งมากกราบมากเลยค่ะกราบมากเลยค่ะ โอเคตามนี้มาหาหมอเบิร์ตนะคะจำไว้นี่คือหมอเบิร์ตหมอเบิร์ตนะคะ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
ดีใจนะเนี่ยเห็นแล้วปลื้ม
ทำไม เนี่ยฝีมือไงฝีมือ โอเค
Burning the bridge that keeps us.